ต้น พักตร์พงษ์ เดชเจริญ จากนักกีฬาตะกร้อสู่นักกีฬาเทคบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทย ชื่อของต้น พักตร์พงษ์เริ่มต้นสายกีฬากับกีฬาตะกร้อกับโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตฝึกฝนวิชาตะกร้อเรื่อยมาจนได้เข้าแคมป์ทีมชาติไทยในปี 2549 พร้อมได้รับโอกาสลุยศึกตะกร้อชิงแชมป์โลกครั้งที่ 21 และคว้าแชมป์ได้อีกด้วย หลังจากนั้นพักตร์พงษ์เบนเข็มมาเล่นตะกร้อชายหาดเพื่อลุยศึกเอเชียนบีชเกมครั้งแรกที่อินโดนีเซีย พร้อมกลายเป็นขุนพลสำคัญของทีมตะกร้อชายหาดไทยด้วยการพาทีมคว้าแชมป์เอเชียนบีชเกมได้ถึง 5 สมัย จุดเปลี่ยนของพักตร์พงษ์มาถึงอีกครั้งครับ เมื่อกีฬาเอเชียนบีชเกมนั้นถูกยกเลิกจัดการแข่งขัน ก่อนที่โค้ชโจ้สมศักดิ์ดวงเมืองอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ทำหน้าที่โค้ชเทคบอลจะเรียกตัวให้มาลองเล่นเทคบอลในปี 2560 จากการสัมผัสกีฬาเทคบอลครั้งแรกในชีวิตไม่รู้จักกลายเป็นความท้าทาย จนกระทั่งในปี 2022 ได้มีการเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เยอรมนีได้เห็นการแข่งขันที่เข้มข้น และทำได้เพียงแค่รอบ 16 คนสุดท้าย แต่ลีลาของเจ้าตัวและคู่หูอย่างอุเทนกู้เขียวก็โดนใจฝ่ายจัด ก็ได้รับเกียรติให้แข่งขันโชว์ดวลกับทีมชาติบราซิลซึ่งถือเป็นคู่ระดับโลก ปล่อยลีลาตีลังกาแบบตะกร้อจนสามารถเรียกเสียงฮือฮาจากคนทั่วโลก จนกลายเป็นไวรัลจนคนรู้จักเทคบอลไทยเพียงชั่วข้ามคืนครับ และเป็นการจุดประกายให้เจ้าตัวเดินหน้าเต็มกำลังลงแข่งขันในระดับอาชีพเพื่อล่ารางวัล โดยสามารถคว้าแชมป์ประเภทคู่ผสมได้ทันทีในรายการดูไบเอเชี่ยนเทคบอลทัวร์ 2023 รวมถึงรองแชมป์ในประเภทชายคู่ในแบบสู้ยิบตาประทับใจคนดู หลังจากนั้นครับพักตร์พงษ์สร้างชื่อต่อเนื่องเมื่อรายการถัดมาในศึกชิงเต่าเทคบอลทัวร์ที่เมืองชิงเต่าสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อสามารถพาทีมเทคบอลไทยเข้าชิงได้อีก 2 ประเภทอีกครั้งในชายคู่และคู่ผสม และสามารถคว้าแชมป์จากคู่ผสมและรองแชมป์จากชายคู่ จากผลงานในการลงชิงชัยในศึกเทคบอลระดับโลกเพียงแค่ 3 รายการ แต่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ถึง 2 แชมป์ 2 รองแชมป์ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของพักตร์พงษ์ เดชเจริญ นักเทคบอลวัย 37 ปีจากแดนสยาม ที่จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับดาวรุ่งเดินรอยตามกับกีฬาเทคบอลไทยในอนาคตอย่างแน่นอนครับ